สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ของ URAreYou นะคะ จะมาพาทุกคนนะคะ แก้ไขปัญหากล้องหน้า iPhone กลับด้านเวลาที่เราถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายภาพต่างๆนะคะสำหรับใครที่ชอบใช้กล้องหน้า iPhone ในการถ่ายนะคะ เราก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่ชอบใช้กล้องหน้า iPhone ในการถ่ายเพราะว่าหนึ่งเลยค่ะ สีมันชัด แสงมันชัด แล้วก็มันแบบมันเรียวนะคะ มันไม่เฟกเหมือนกับแอปอื่นๆนะคะ แต่ทีเนี้ยปัญหาก็คือเวลาที่เราถ่ายเสร็จปุ๊บนะคะ คือเราเห็นตัวเองในกล้องเป็นแบบนี้มุมมันได้แบบนี้ แต่เวลาเราถ่ายเสร็จปุ๊บ เอ้ยทำไมมันไม่เหมือนกับที่ตอนที่เราเห็นตัวเองนะคะ ใครที่เซ็งปัญหานี้นะคะ มีวิธีการแก้ไขนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายมากๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปใช้กล้องอื่นๆ โหลดแอปกล้องอื่นๆมาใช้เลยนะคะวิธีการนะคะ ทุกคนอันดับแรกนะคะ หลังจากที่เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เข้าไปที่อัลบั้ม จากนั้นเลือกวิดีโอคลิป หรือว่ารูปที่เราต้องการจะแก้ไขนะคะ เราก็ทำการแก้ไขนะคะ ทุกคนกดคำว่าแก้ไขข้างบนตรงข้างบนขวามือค่ะ ทุกคนกดเสร็จปุ๊บนะคะ ทีนี้ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ทุกคนจะเห็น มันเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอะค่ะ ใกล้ๆกับคำว่าแปลงกลับนะคะ เราจะกดตรงนั้นนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะทุกคน กดเสร็จปุ๊บ ขึ้นไปข้างบนนะคะ มันจะมาที่กดก่อนนะคะ ทุกคน หลังจากที่เรากดเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นไปข้างบนนะคะ เรากดตรงขวามือ เอ้ยไม่ใช่ ซ้ายมือสิ ซ้ายมือข้างบนนะคะ ซ้ายสุดตรงนี้นะคะ ทีนี้ให้สังเกตดีๆนะคะ หลังจากที่เรากดเสร็จปุ๊บนะคะ เห็นไหมคะ มันจะพลิกกลับ ทีนี้ เราก็จะได้ คลิปหรือว่ารูปจากกล้องที่เราถ่ายจาก iPhone โดยการเซลฟี่ข้างหน้า แต่ว่ามันจะเห็นหน้าตาเรา เห็นมุมกล้องเรา เหมือนกับที่เราเห็นตัวเองตอนที่เราเซลฟี่นะคะ ก็จะแก้ไขปัญหานี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันหงุดหงิดนะ เราเป็นคนที่จำมุมกล้องอะไรตัวเองไม่ได้หรอก เวลาที่จะเซลฟี่อะไรเงี้ย ไม่ค่อยรู้มุมกล้อง แต่ว่า คือไม่ได้รู้มุมว่าตัวเองต้องหันหน้าหันเอียงไปทางไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าเวลาที่เราจับขึ้นมาถ่ายปุ๊บเราเห็นตัวเองในกล้องแล้วโอเคมุมนี้แหละอะไรเงี้ย เราก็กดถ่ายถ่ายถ่ายไปอะไรเงี้ย ไม่ได้คิดให้มันกลับด้านว่าจะต้องไปอยู่มุมนี้แล้วเวลาถ่ายออกมากล้องหน้า iPhone มันถึงจะได้มุมอะไรเงี้ย ไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นนะคะ ก็เอาแค่เห็นอยู่ตรงหน้ามันเป็นแบบเนี้ย ก็พอดีก็กดถ่ายได้เลย แค่นี้เราก็จะได้รูปหรือว่าคลิปที่เราเห็นตัวเองเหมือนกับตอนที่เรากดถ่ายนะคะ แค่นี้ค่ะง่ายๆมากเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นกล้องหลังไม่มีปัญหาค่ะทุกคน กล้องหลังถ่ายออกมายังไงมันก็จะเป็นแบบนั้น แต่เวลาที่เราต้องการที่จะถ่ายเองอย่างเงี้ย ถ่ายตัวเอง มันก็ไม่สามารถที่จะใช้กล้องหลังในการถ่ายได้เนอะ เพราะว่า มันทำให้เรามองไม่เห็นเฟรม เราอาจจะหลุดเฟรมอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราใช้กล้องหน้าเราก็จะเห็นหน้าจอ เราก็จะไม่หลุดเฟรมนะคะ แต่ข้อเสียของมันทุกคนสังเกตดูนะ ถ้าเกิดมันมีตัวหนังสืออยู่ข้างหลัง ถ้าเกิดเราใช้วิธีการในการกลับด้านละกลับด้านคลิปหรือว่ารูป ตัวหนังสือมันก็จะอ่านไม่ออก คือเดิมทีอ่ะสังเกตดูนะ ถ้าเราใช้แอปอื่นๆในการถ่าย มันจะทำให้เราอ่านตัวหนังสือข้างหลังไม่ออก ตัวหนังสือมันจะกลับด้าน แต่ถ้าเกิดเราใช้กล้องหน้า iPhone ถ่าย มันจะไม่กลับด้านค่ะ มันจะเห็นแบบนั้นเลยเหมือนกับที่เรามองเห็นเลย เหมือนกับที่ตาเรามองเห็น เวลาที่เราแบบยืนอยู่ข้างหน้ามัน แต่ว่าเราจะได้หน้าของเราอะที่มันเอียงองศาผิด อาจจะบางคนอาจจะดูเหมือนปากเบี้ยว ดูเหมือนแบบหน้าเบี้ยวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเพราะว่ามันไม่ได้มุมไง iPhone กล้อง iPhone กล้องข้างหน้ามันจะกลับด้านให้เสมือนว่าเรามองเห็นตัวเองแบบนั้นในกระจกอะไรอย่างงี้นะคะ โอเคค่ะทุกคน แค่นี้เราก็จะได้ภาพหรือว่าคลิป ที่มันแบบได้มุมหน้าตาเหมือนที่เราเห็นตัวเองตอนที่เรากดถ่ายออกมาเป๊ะๆเลย แค่นี้ค่ะเรียบร้อยค่ะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนที่หาวิธีแก้อยู่นะคะ ส่วนใครที่แบบชอบแบบนี้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ หรือว่าใครที่มีวิธีแก้อื่นๆที่มันดีกว่านี้ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน แต่ว่าเราว่าวิธีนี้มันง่ายดีแค่นั้นเองนะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาของหลายๆคนได้นะคะ โอเคค่ะ แค่นี้เรียบร้อยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด subscribe แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ถ้าเกิดมีอะไรมาแชร์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ